ผมประกันเลยว่านายพลลด เพราะฉะนั้นทุกคนที่เรียกร้องให้นายพลลดนี่คอยดู ถ้ามีข้าราชการพลเรือนแล้วนี่นายพลจะลดตำแหน่งนายพลนี่เยอะด้วยเหตุไหน ก็ไปพบหมอก็เป็นนายพลข้าราชการธุรการก็เป็นนายพลถ้าโตขึ้นไป เพราะฉะนั้นทุกตำแหน่งเป็นนายพลหมดมันจึงเยอะ เราก็ลองมาดูสิว่าทำให้มันเหมือนกับกระทรวงอื่นที่เขากำลังปฏิรูปไปแล้วเนี่ยเอาภารกิจเอาตำแหน่งให้มันตรงภารกิจเอาภารกิจนั้นตำแหน่งนั้นเหมาะสมกับเงินที่ได้ เพราะนั้นมาแยกแยะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันต้องมีข้าราชการพลเรือนขึ้นในกระทรวงกลาโหม ซึ่งวันนี้ถ้าสภาเราช่วยกันพิจารณาแล้วรับรองทำบัญชีเงินเดือนให้เขาได้เทียบเคียงไม่ด้อยไปกว่ากระทรวงอื่น แล้วให้เขาแลเห็นความก้าวหน้าของเขาเนี่ยในลู่ของเขาที่เป็นข้าราชการพลเรือนเนี่ยผมก็เชื่อว่าจะมีข้าราชการทหารเนี่ยปรับลู่มาเป็นข้าราชการพลเรือนอีกเยอะเขารอตรงนี้แหละครับถ้าเราทำไม่ดีก็จะโอนมาเยอะพอเขามาเยอะแน่นอนนายพลก็ต้องลดพอพนักงานตุลาการโตขึ้นก็มาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นชำนาญการนักวิชาการก็ชำนาญการหรือเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ไปหมอก็เป็นนายแพทย์ก็ว่าไปนายพลจะลดลงเองเพราะนั้นวันนี้กฎหมายฉบับนี้มาถึงสภาเนี่ยจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องช่วยกันทำเพื่อให้ข้าราชการในกระทรวงกลาโหมที่เขาอยากจะเปลี่ยนสายมาเป็นข้าราชการพลเรือนเนี่ยได้มีความเชื่อมั่นมั่นใจในสถานะความก้าวหน้าของตัวเองผมจึงสนับสนุนเต็มที่